สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลดโหดเหมือนโกรธโควิดแม่ค้าหวยกัดฟันลดราคาเหลือใบละเจ็ดสิบห้าบาทวันที่สิบห้าพฤษภาคมจากกระแสความหวาดกลัวการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในปัจจุบันส่งผลให้บรรยากาศโค้งสุดท้ายก่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมเป็นไปอย่างเงียบเหงาโดยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แหล่งซื้อขายสลากในตัวเมืองจังหวัดลำปางในเขตเทศบาลนครลำปางพบว่าในงวดนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาโดยที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณใกล้กับวัดขตึกเชียงมั่นอำเภอเมืองเป็นแผงลอตเตอรี่ของนางสาวปอนซึ่งเปิดขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วได้ติดป้ายขายสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาเจ็ดสิบห้าบาทสอบถามนางปอนบอกว่าเหตุผลที่ขายลดราคาขายขาดทุนเหลือใบละเจ็ดสิบห้าบาทเหตุผลเพราะว่าถ้าหากไม่ลดราคาพรุ่งนี้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็จะเหลือเยอะหากเหลือไว้เยอะและหวยไม่ถูกก็จะขาดทุนและก็จะไม่มีทุนไปหมุนเวียนซื้อสลากกินแบ่งงวดต่อไปมาขายแต่ต้องขายขั้นต่ำสี่ใบขึ้นไปซึ่งเป็นเงินสามร้อยบาทดังนั้นทำให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายหน้าร้านขายเจ็ดสิบห้าบาทก็แห่มาซื้อจำนวนมากและยังมีแม่ค้าหวยบางรายมาเหมาไปขายต่ออีกด้วยโดยต้นทุนสลากกินแบ่งที่ซื้อมาก็แปดสิบสองบาทแล้วถือว่าขาดทุนแต่ก็ต้องจำใจขายแบบลดราคาดีกว่าสลากกินแบ่งเหลือส่วนเหตุผลที่คนไม่ซื้อและขายไม่ออกคาดว่าบางรายก็กลัวโรคโควิดไม่กล้าออกจากบ้านมาซื้อหวยประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ทำให้ประชาชนประหยัดเงินลูกค้าบางรายเคยซื้อลอตเตอรี่ทีละ สามถึงสี่ ใบมาช่วงนี้ก็ซื้อเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ